สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้มาดูประวัติการคิดค้นไวน์นะครับมาดูว่าไวน์เนี่ยเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่มีชื่อเสียงอีกชนิดหนึ่งนะครับอยู่คู่กับมนุษย์มานานแค่ไหนแล้วนะครับแต่ว่าก่อนอื่นก่อนที่จะไปรู้จักประวัติความเป็นมาของไวน์เนี่ยนะครับเราต้องรู้จักผลไม้หนึ่งชนิดก่อนนะครับซึ่งก็คือองุ่นนั่นเององุ่นเนี่ยเป็นผลไม้ที่เก่าแก่มากนะครับอยู่คู่กับโลกมนุษย์มายาวนานมากแล้วก็ตามข้อมูลนะครับเชื่อกันว่ามนุษย์เนี่ยรู้จักองุ่นแล้วก็นำองุ่นมาใช้ประโยชน์เนี่ยมาเป็นเวลากว่า หนึ่งหมื่น ปีแล้วนะครับตอนนั้นมนุษย์ก็ใช้ประโยชน์จากองุ่นในแง่มุมต่างๆนะครับไม่ว่าจะกินเป็นผลสดๆหรือว่าจะตากแห้งทำมาเป็นลูกเกดเนาะไม่งั้นก็นำมาคั้นเป็นน้ำองุ่นนะครับสำหรับดื่มจนเวลาผ่านไปนะครับถึงได้เรียนรู้เรื่องการนำองุ่นมาหมักจนเกิดเป็นเหล้าองุ่นหรือว่าไวน์ขึ้นนะครับโดยหลักฐานการมีอยู่ขององุ่นเนี่ยนะครับเชื่อว่าอยู่แถวแถวบริเวณคัปปาโดเชียนะครับหรือว่าแถวแถวที่ราบสูงอนาโตเลียในประเทศตุรกีในปัจจุบันนะครับแล้วก็บริเวณนั้นนะครับกระเถิบออกมานิดนึงแถวแถวทิศตะวันออกทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับบริเวณประเทศจอร์เจียแล้วก็อาร์เมเนียในปัจจุบันนะครับนักประวัติศาสตร์เนี่ยเขาได้ไปค้นพบโรงกลั่นไวน์ที่เก่าแก่ที่สุดนะครับอยู่ในประเทศอาร์เมเนียซึ่งมีอายุประมาณ สี่พัน ปีก่อนคริสตกาลนะครับก็คือ สี่พัน ปีก่อนพระเยซูเกิดหรือว่าถ้าพูดคร่าวๆเนี่ยก็จะประมาณ หกพัน ปีก่อนนั่นเองเนาะเพราะตอนนี้เป็นพศสองพันยี่สิบสี่ใช่ไหมครับประมาณ หกพัน ปีก่อนนะครับองุ่นเนี่ยเดิมทีก็จะอยู่แถวนั้นนะครับแถวตุรกีแถวอะไรเนี่ยแต่ว่าพอมีการอพยพนะครับมนุษย์เราเนาะก็มีการอพยพย้ายถิ่นฐานกันตั้งแต่ยุคโบราณแล้วนะครับตอนนั้นประมาณช่วงนั้นนะครับอียิปต์เขาเรืองอำนาจมากๆเลยนะแล้วก็พากองทัพไปบุกที่นั่นที่นี่นะครับรวมไปถึงดินแดนคานาอันหรือว่าเป็นดินแดนของชาวยิวในปัจจุบันนะแล้วก็ ตอนนั้นก็กวาดต้อนคนยิวไปเป็นทาสที่อียิปต์นะครับมันก็เลยเกิดเรื่องโมเสสอะไรอย่างนี้ขึ้นมานะครับเนาะก็ตอนนั้นอ่ะพอชาวยิวถูกกวาดต้อนไปนะครับก็ได้นำเอาตัวพันธุ์ขององุ่นนะติดไปด้วยนะครับดังนั้นองุ่นมันก็เลยไปแพร่พันธุ์อยู่ที่อียิปต์นะครับแล้วก็ เลยเกิดการผลิตไวน์ขึ้นที่อียิปต์ชนชั้นสูงของอียิปต์เนี่ยก็จะนิยมดื่มไวน์นะครับในขณะที่ชนชั้นล่างเนี่ยก็จะดื่มเบียร์กันและที่อียิปต์เนี่ยแหละนะครับที่ได้มีการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรขึ้นมาเลยว่าตอนนั้นมีการใช้ไวน์ในการรักษาโรคนะครับแล้วก็นอกจากนั้นยังมีการขึ้นทะเบียนไวน์ด้วยนะคิดดูนะครับว่าอียิปต์ตอนนั้นเนี่ยเจริญขนาดไหนเนาะก็คืออียิปต์เขามีกระดาษแล้วแหละเขาก็บันทงบันทึกอะไรสะดวกนะครับ ขึ้นทะเบียนไวน์ทำยังไงนะครับก็ต้องระบุชื่อไร่ชื่อเจ้าของไร่นะครับแล้วก็ต้องมีชื่อผู้ดูแลคลังไวน์ด้วยนะครับแต่ว่าพันธุ์องุ่นไม่ได้ระบุนะครับทุกวันนี้เวลาไปซื้อ ไวน์อะไรเงี้ยก็ต้องไปดูนะว่าองุ่นพันธุ์อะไรมาจากที่ไหนเขตไหนอะไรเงี้ยนะครับมันมีกันตั้งแต่ในสมัยหลายพันปีก่อนแล้วนะครับต่อมามันก็แพร่ไปยังอารยธรรมอื่นไปยังอารยธรรมแถวแถวอินเดียแถวแถวกรีกนะครับกรีกนี่ก็ไวน์เนี่ยได้รับความนิยมสูงมากเลยนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นโรมันนะครับที่ทหารโรมันก็จะดื่มไวน์กันเนาะในหนังอะไรเงี้ยให้จะเห็นทหารโรมันดื่มไวน์กันนะครับจนถึงช่วงที่พระเยซูเกิดนะครับแล้วก็มีศาสนาคริสต์ขึ้นนะครับไวน์ก็ยิ่งได้รับความสำคัญขึ้นมาเลยเพราะว่าตอนที่พระเยซูทรงเสวยอาหารมื้อสุดท้ายครับอยู่กับสาวกทั้งสิบสามคนนะครับพระเยซูก็หยิบขนมปังขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็บอกว่าอันเนี้ยคือกายคือร่างกายเป็นตัวแทนร่างกายของพระเยซูครับแล้วก็หยิบไวน์ขึ้นมาว่าอันเนี้ยคือเลือดของเราเนาะก็คือขนมปังกับไวน์เป็นเลือดและเนื้อของพระเยซูนะครับดังนั้นมันจึงไปมีนัยสำคัญทางศาสนาคริสต์อีกนะครับส่วนในประเทศไทยของเรานะครับให้ทายนะครับว่าไวน์เข้ามาตั้งแต่ยุคไหนเนาะ ตอนก่อนๆเนาะกาแฟเนี่ยเข้ามาตอนยุครัชกาลที่สามใช่ไหมครับไวน์อย่างเงี้ยมันน่าจะหลังสมัยนั้นอีกใช่ไหมแต่นะครับมันพลิกนะครับทุกคนไวน์เข้ามาในดินแดนของพวกเรานะครับตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเลยนะครับโดยทุกคนรู้ไหมครับว่าวังหลวงของอยุธยานะครับมีสวนองุ่นด้วยนะครับอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับแล้วที่วังที่ลพบุรีของพระนารายณ์นะครับก็มีต้นองุ่นด้วยเออเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าอยุธยามีชาวต่างชาติเข้ามาเยอะเนาะและในจำนวนนั้นนะก็เป็นชาวฝรั่งเศสชาวโปรตุเกสอะไรเงี้ยที่วัฒนธรรมเขาอยู่กับไวน์อันนี้มีเขียนไว้ในบันทึกของลาลูแบร์เลยนะครับลาลูแบร์ก็เข้ามาในกรุงศรีอยุธยาสมัยสมเด็จพระนารายณ์นะครับแต่ว่าเขาก็บอกนะว่าองุ่นในอยุธยามันก็ไม่ได้อร่อยเท่าองุ่นในยุโรปหรอกนะครับด้วยสภาพอากาศด้วยพื้นดินอะไรต่างๆนานานะครับมันก็เป็นองุ่นพันธุ์ธรรมดาแหละเขาก็กินแก้ขัดนั่นแหละเนาะเออนะครับลาลูแบร์ก็บอกเขาใช้เป็นคำว่าเป็นพวงองุ่นชนิดเลวเลยนะครับแล้วก็แบบเม็ดก็เล็กรสชาติก็ขมอะไรเงี้ยนะครับถ้าอยากกินไวน์ดีๆอะไรเงี้ยครับก็ต้องกินที่พวกพ่อค้าอังกฤษหรือว่าดัชนะครับนำเข้ามานะก็จะมีการล่องเรือเอาเหล้าเอาอะไรต่างๆมาขายเนาะเหล้าองุ่นหรือว่าเป็นไวน์จากเปอร์เซียจากแถบอิหร่านอะไรแบบเนี้ยนะครับถึงแม้ตอนนั้นต้องล่องเรือมาแล้วอุณหภูมิมันค่อนข้างร้อนนะครับแต่ว่ารสชาติมันก็โอเคนะมันยังโอเคอยู่นะครับแล้วเขาก็บันทึกไว้เลยเนาะว่าในสมัยสมเด็จพระนารายณ์เนี่ยนะครับคนที่ชอบดื่มไวน์มากที่สุดนะครับก็คือเจ้าพระยาวิชัยเยนนะครับหรือพี่หลุยส์สกอตของเรานะครับคอนสแตนตินฟอลคอนนะครับพี่หลุยส์สกอตเนี่ยเขาชอบ ดื่มไวน์มากนะครับเขาเป็นคนกรีกนะฮะก็ส่วนใหญ่คนไทยก็ไม่ค่อยดื่มกันนะครับคนไทยก็ดื่มอย่างอื่นนะครับเนาะเหมือนสมัยนี้นะครับก็ไม่ค่อยดื่มไวน์กัน <laughs> คนไทยดื่มอะไรฮะสี่สิบดีกรีนะครับเนาะแต่ว่าคนไทยที่พอจะคุ้นชินกับไวน์อย่างเงี้ยครับก็จะเป็นพวกโกษาปานหรือว่าเป็นหม่อมราโชไทยที่เขาได้มีโอกาสไปยุโรปนะครับไปเป็นทูตอะไรแบบนี้ครับก็จะได้ดื่มไวน์กันนะครับอันนี้ก็จะเป็นประวัติคร่าวๆนะครับของการคิดค้นไวน์นะครับแล้วก็การเข้ามาในอาณาจักรของพวกเราของไวน์นะครับวันนี้ถ้าชอบช่องเราอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมแชร์วิดีโอให้เพื่อนๆรับชมด้วยนะครับวันนี้ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ